5 อันดับอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 5 อุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูล ซึ่งประกอบไปด้วยพื้นที่ทางทะเลและพื้นที่เกาะมากถึง 51 เกาะ มีขนาดพื้นที่รวม 1,717 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 4 อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งยังเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาดพื้นที่รวม 2,032 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 3 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทย โดยครอบคลุมพื้นที่มากถึง 4 จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก และสระบุรี โดยมีพื้นที่มากถึง 2,168 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 2 อุทยานแห่งชาติทับลาน โดยครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดปราจีนบุรี มีขนาดพื้นที่มากถึง 2,245 ตารางกิโลเมตร และอันดับที่ 1 อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ มีขนาดพื้นที่ 2,914 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย